มาต่อกันที่ EP 2 สำหรับแนวทางการแต่ง BMW Series 3 G20 ล้อที่ผมเลือกใช้นะครับ จะเป็นล้อ BC Forged นะครับ HCS 31S นะครับ เป็นโมเดล 2020 Feeling ของ H-drive Euro Spec ถือว่าเกินราคา แล้วก็รับประกันยาวถึง 2 ปีนะครับ ชุด part body part รอบคันที่เป็นลิ้น pure carbon ชิ้นงานทางร้านเราเนี่ยเลือกใช้เป็นชิ้นงานระดับคุณภาพ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec นะครับ มาต่อกันที่ EP 2 สำหรับแนวทางการแต่ง BMW Series 3 G20 นะครับ หลังจาก 1 วันผ่านไปที่ผมรับรถมานะครับ อดใจรอไม่ไหว ด้วยความที่เป็นคนที่อยากให้รถมันดูมีความลงตัวมากขึ้น สวยงามมากขึ้น แล้วก็เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆที่ขับ G20 อยู่นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางการตกแต่ง แล้วก็เอาไว้เป็นข้อมูลเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเพื่อพลาดคลิปดีๆ สาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับ เดี๋ยวไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดว่าวันนี้ผมจะทำอะไรบ้าง ไปกันครับเพื่อนๆ ในส่วนแรกนะครับ ผมจะพาไปดูที่ล้อนะครับ ล้อที่ผมเลือกใช้จะเป็นล้อ BC Forged ตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับ HCS 31S เป็นโมเดล 2020 ตัวล่าสุดนะครับ ขนาดล้อหน้ากว้าง 8.5 นิ้ว Offset 32 ล้อหลัง 10 นิ้ว Offset 40 นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความลงตัวกันว่าใส่กับเจ้า BMW Series 3 G20 แล้วออกมาเนี่ยจะมีความเหมาะพอดีเต็มซุ้มแค่ไหนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยใส่ G20 ที่เป็นสเปคนี้เหมือนกัน แต่ว่าลูกค้าเคยใส่ไปแล้ว 1 คัน ก็หล่อลงตัวอยู่ แต่เดี๋ยวคันนี้จะมาลงลึกแล้วพาไปดูกันชัดๆเลยว่ามันจะแน่นๆมากน้อยแค่ไหนนะครับ สีนะครับก้านเป็นสีดำขอบเป็นบลอน champagne bronze นะครับ เป็นสีพิเศษ เป็นสี bronze anodize มีความมันวาวใส ก้านสีดำด้าน หมุดเป็นสีดำนะครับ ดุดันแน่นอน ส่วนสเปคยางนะครับ ผมเลือกใช้เป็นยาง Toyo Tires Proxes Sport นะครับ ขนาด 225 35 20 ล้อหลัง 265 30 20 เนี่ย สเปคเนี่ยจะใกล้เคียงกับของเดิม ยางเนี่ยจะมีความสูงจากเดิมเนี่ยประมาณ 4-5 มิลลิเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นสเปคเนี่ย เหมาะกับซีรีส์ 3 G20 ที่สุดสำหรับเบอร์นี้ผมการันตีนะครับ แล้วก็ใส่ออกมาแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจัดทรงออกมาหล่อมากๆ แก้มบางกำลังสวย ไม่บางจนเกินไป แล้วก็ไม่หนาเทอะทะจนเกินไปนะครับ ตัวนี้ผมมั่นใจการันตีเลย เพราะว่าใน C13 AMG ผมก็ใช้อยู่สำหรับยางตัวนี้นะครับ คุณสมบัติโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคมากๆสำหรับการเกาะถนนรีดน้ำยึดเกาะถนนดีเยี่ยมไม่ว่าจะทางตรงหรือทางโค้งหรือการรีดน้ำก็ถือว่าดีเยี่ยมมากๆส่วนที่ราคาของมันเนี่ยก็ไม่ได้สูงจนเกินไปนักนะครับเส้นหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นยางหลังก็อยู่ 9,000 กว่าบาทจัดพร้อมล้อเรามีส่วนลดเพิ่มเติมให้เพื่อนๆก็จะได้ยางคุณภาพราคาเนี่ยไม่ข้ามหลักหมื่น ส่วนทางด้านช่วงล่างผมก็อัปเกรดนะครับเพิ่มเติมเพื่อจัดทรงให้มันดูดียิ่งขึ้นดูลงตัวยิ่งขึ้นด้วยโช้ค H-drive Euro Spec นะครับสำหรับโช้คตัวนี้ถือว่าเป็นโช้คที่ออกมาตอบโจทย์สำหรับคนที่ขับรถยุโรปแล้วก็มีงบประมาณที่กลางๆไม่สูงมากใช้งบประมาณ 30,000 กว่าบาทคุณจะได้โช้ค strut ที่ปรับนุ่มแข็งได้32ระดับปรับสูงต่ำสไลด์กระบอกแน่นอนนะครับสำหรับใครที่ตั้งงบไว้ไม่เกิน 50,000 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ feeling ของ H-drive Euro Spec ถือว่าเกินราคาแล้วก็รับประกันยาวถึง 2 ปีนะครับเพราะว่าช่วงล่างเดิมๆของ G20 ต้องบอกนิดนึงว่ามันเป็นช่วงล่างแนวสปอร์ตช่วงล่าง M Performance เพราะฉะนั้นมันจะมีความกระชับแน่น แอบกระด้างแอบแข็งเล็กๆแถมยางที่ติดมาเป็นยาง run flat มันจะทำให้กระด้างมากกว่าปกติขึ้นไปแต่ว่าผมชอบเวลาเราต้องการใช้ความเร็วต้องการเปลี่ยนเลนพวงมาลัยของเขาเนี่ยจะคมมากๆแล้วก็มันจะค่อนข้างจะมั่นใจหนึบแน่นมากๆสำหรับเจ้า BMW Series 3 G20 นะครับ ส่วนทางด้านของเล่นชิ้นต่อไปนะครับระบบเบรกก็ขาดไปซะไม่ได้คลิปที่แล้วเราก็ว่าไปแล้วว่าเบรกตัวนี้มันคือเบรก M Performance ที่เป็นเบรกตัวแต่งนะครับคาลิปเปอร์สีแดงเพราะว่าติดมาจาก 330i ที่เป็นตัวโรงงานเนี่ยก็มีเบรก M Performance มาให้เราอยู่แล้วที่เป็นปั๊มสีน้ำเงินแต่ปั๊มมันจะตัวเล็กกว่าแล้วก็จานมันจะเป็นจานเรียบๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นจานเซาะร่องจานจะขนาดใหญ่กว่าเดิมพร้อมด้วยคาลิปเปอร์ที่ใหญ่แล้วก็แน่นเต็มซุ้มล้อมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับตัวนี้เบิกใหม่จาก BMW Thailand นะครับเพราะฉะนั้นใครที่สนใจเบรก M Performance Racespec สามารถสั่งแล้วก็ติดตั้งได้เป็นแท้ตรงรุ่นใหม่เบิกห้างนะครับหรือเพื่อนๆมีงบประมาณไม่สูงอยากได้เป็นเบรก M Performance มือ 2 เบรกแท้มือ 2 เราก็สามารถจัดหาให้เพื่อนๆได้ถ้าเพื่อนๆขับ BM กันอยู่มีอะไรก็ปรึกษาสอบถามกันนะครับ และแน่นอนครับเมื่อเราจบกันที่ล้อยางช่วงล่างระบบเบรกแล้วชุดแต่งก็สำคัญเพื่อเพิ่มความดุดันความหล่อเหลาให้กับเจ้า BMW Series 3 G20 คันนี้แน่นอนชุด part body part รอบคันที่เป็นลิ้น pure carbon ต้องบอกนิดนึงว่าชิ้นงานทางร้านเราเนี่ยเลือกใช้เป็นชิ้นงานระดับคุณภาพอู่ที่ผลิตชิ้นงานระดับท็อปของประเทศไทยนะครับความเรียบร้อยของงาน pure carbon ร้านเราบอกเลยว่าเราเน้นชิ้นงานที่คุณภาพสูงนะครับเป็นงานที่ผลิตไทย 100% แถมผ้าเนี่ยมีความเรียบร้อยแล้วก็มีความมันความวาวความเงาความใสแล้วก็มีการรับประกันให้1ปีแล้วก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเห็นชิ้นงานตัวจริงๆเนี่ย เพื่อนก็จะรู้ว่าทำไมตัวนี้ถึงราคาสูงหน่อยแต่ว่าชิ้นงานมันหล่อเหลามากๆใส วาล์วแนบกับตัวรถลงตัวสุดๆสำหรับชุดแต่ง body part รอบคัน M Performance นะฮะในมือผมนะครับจะเป็นลิ้นหน้านะครับแล้วก็บันไดข้างจะอยู่ตรงนี้นะครับ บันไดข้างนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นวินหลังนะครับวินหลัง M Performance จริงๆจะมีประมาณ 2-3 ทรงนะครับใครที่ขับรุ่นนี้อยู่ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ว่ามีทรงไหนกันบ้างแล้วตัวนี้เป็น diffuser หลังนะครับเป็นตัว M340i ที่เป็นตัวแรงที่สุดถ้าไม่รวม M3 นะครับปลายท่อมันจะเป็นแบบปลายท่อเหลี่ยมสี่เหลี่ยมคางหมูแบบนี้นะครับสำหรับตัวปลายท่อ M340i เดี๋ยวคันนี้ผมจะเปลี่ยนปลายท่อด้วยนะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับแล้วเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วว่าจะหล่อเหลาสักแค่ไหนหุ้ยหุ้ยหุ้ยรอไม่ไหวแล้วนะฮะไปดูนะเพื่อนไป โอเคหลังจากที่ติดตั้งยางกับล้อนี่คือมิติของล้อหลังนะครับล้อหลังเนี่ยจะเป็นขนาดกว้าง 10 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง 265 30 20 แก้มจะไม่ได้ดึงจนเกินไปนะครับกำลังสวยนะฮะมีความ slope นิดหนึ่งส่วนล้อหน้านะครับขนาดกว้าง 8 ครึ่งนะครับออฟเซ็ต32 ก้านล้อหน้ากับล้อหลังจะมีความต่างก้านล้อหลังเนี่ยจะแอนกว่านะครับยางหน้าเนี่ย225 35 20 นะครับ ใส่กับตัวรถมาแล้วจะค่อนข้างพอดีแล้วก็สวยลงตัวแน่นอนนะครับสเปคนี้เนี่ย <coughs> บอกเลยว่าใส่ได้ทั้ง BM Series 3 หรือจะเป็น Benz ที่เป็นรหัสตัวถัง C-Class W205 เหมาะแล้วก็ลงตัวมากๆหรือใครที่จะไปใส่กับ G30 Series 5 ก็สามารถใส่ได้นะครับล้อหลังอาจจะหุบไปหน่อยนึงแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ซีเรียสแล้วไม่ได้อยากรอล้อเพราะว่าล้อ BC Forged ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าต้องมีการสั่ง custom ผลิตตามสเปคที่เพื่อนต้องการเนี่ยประมาณสัก 45-60 วันนะครับใครที่อยากได้สเปคแน่นๆเปรี้ยๆก็สามารถสั่ง pre-order ได้ส่วนใครที่ใจร้อนอยากได้ล้อที่อยู่ที่ร้านเลยรายละเอียดเรื่องสเปคเนี่ยเราจัดให้เหมาะสมกับรถหลายๆรุ่นให้สามารถใส่ด้วยกันได้เพราะฉะนั้นสเปคอาจจะไม่ได้แน่นเปี้ยฟิตเปี้ยซุปสำหรับคนที่ต้องการให้มันแน่นซุ้มมากๆก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แต่ถ้าใครที่อยากได้ความลงตัวความพอดีไม่ต้องแบบแน่นมากๆหรือว่ากับรถบางรุ่นก็อาจจะแน่นเปี้ยไปเลยก็สามารถเข้ามาดูของแล้วก็จับจองสั่งที่ร้านได้เลยนะครับส่วนตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการติดตั้งระบบเบรกครับไม่ว่าจะเป็นเบรกแต่งอย่าง Brembo ILS หรือจะเป็นเบรก AMG เบรก M Performance นะครับเรามีการติดตั้งอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วทีมช่างเรามีความเป็นมืออาชีพแล้วก็ติดตั้งถูกต้องนะครับแล้วก็ต้องบอกนิดนึงว่าเบรก M Performance ตัวนี้เนี่ยเราเบิกใหม่เพราะฉะนั้นใช้รหัสตัวถังในการเบิกนะครับไม่หลุด BSI นะฮะยังอยู่ในประกันศูนย์เหมือนเช่นเดิมนะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูงานติดตั้งโช้คกันนะครับงานติดตั้งโช้คร้านเราเนี่ยต้องบอกนิดนึงว่าทีมงานช่างเราเนี่ยนะครับมีการติดตั้งโช้คไม่ว่าจะเป็นโช้ครถยุโรปหรือรถญี่ปุ่นเนี่ย วันหนึ่งนะหลัก 10 คันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องงาน setting เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่าเรื่องระยะสปริงเรื่อง stroke ของโช้คเรามีการ set up ที่ถูกต้องพร้อมติดตั้งแล้วก็ตั้งศูนย์พาไปลอง feeling รายละเอียดการขับขี่สามารถแนะนำลูกค้าได้ว่าต้องการใช้งานในแบบไหนแล้วก็เราสามารถรีดประสิทธิภาพที่สูงที่สุดของโช้ครุ่นนั้นๆที่จะทำได้นะครับนะฮะส่วนสำหรับคันนี้นะครับติดตั้ง setting โดยช่างตีนะครับ ใครที่เคยเห็นช่างตีผ่านทางโซเชียลนะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้มีก็ไม่รู้นะครับที่เป็นพลเมืองดีที่ขับรถไล่ล่าสาวขับเบนซ์นะครับที่ชนดะเลยนะฮะเดี๋ยว <laughs> ยังไงก็แวะมาที่ Racespec อยากเจอช่างตีตัวเป็นๆนะครับนี่คือหัวหน้าทีมช่างงาน setting โช้ครับรองนะครับอยากได้แบบไหนคุยกับช่างผมเลยจัดให้ได้ตามที่ต้องการนะครับผม เรามาต่อที่ระบบเบรกนะครับตอนนี้ช่างของเราก็กำลังติดตั้งเบรก M Performance เป็นเบรกตัวแต่งของทาง BMW นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาลิปเปอร์4 pot สีแดงจานเนี่ย368 มิลสำหรับจานหน้าทางสเปคทาง BM ออกมาบอก370 กว่ามิลแต่ว่าถ้าอ่านตามสเปคก็น่า360 กว่ามิลนะครับเดี๋ยวขอตลับเมตรวัดก่อนแป๊บนึง ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเกิน368 มิลนะฮะพอดีผมก็ ด้วยความที่รีบก็ไม่ได้ดูสเปคเนี่ยครับประมาณ380 มิล นะครับ380 มิลโดยประมาณเขารู้สึกว่ามันใหญ่กว่า368 แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นใส่ออกมาแล้วเนี่ยแน่นซุ้มแน่นอนอีกทั้งถ้าเป็นชุดเบรก M Performance ตัวนี้นะครับก็รถของเพื่อนๆก็จะไม่หลุด BSI ด้วยเพราะว่าเราใช้รหัสตัวถังในการสั่งเบรกให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วงานติดตั้งที่นี่นะครับเราใช้ระบบไล่อากาศไล่น้ำมันเบรกด้วยเครื่องไล่น้ำมันเบรก ยี่ห้อโฟลตอนนะครับตัวนี้นะครับทำให้การไล่อากาศของน้ำมันเบรกเนี่ยมีความ flow แล้วก็เสถียรยิ่งขึ้นฟองอากาศในน้ำมันเบรกเนี่ยก็จะหายเพิ่มประสิทธิภาพในการเบรกได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับผมตอนนี้ก็ทางทีมช่างก็กำลังติดตั้งเบรกกันอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันนะครับ
I walk to you so I can be close to you. It's really simple if you look at it that way. Time that we get by with money we don't have. Pockets empty, but hearts are full anyway. Hey. Playing like children and love like R&J. You were too good for me, but I wanted you anyway. I always loved you over my head, even when you live.
Alone to make your parents mad. Say goodbye to your old life, turn the page, fall on my bed. I don't care if loving you is over my head.
โอเคหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ <laughs> ผมเปลี่ยนเสื้อเรียบร้อยเพราะว่าหลังจากที่เราติดตั้งกันเนี่ยฝนตกหลายวันเลยนะครับพายุเข้านะฮะไม่มีโอกาสที่จะมาถ่ายส่งงานเลยวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีฝนเพิ่งจะหยุดตกไปหมาดๆนะครับแล้วก็ผมก็เพิ่งล้างรถเสร็จเพราะว่าแต่งเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมอมมากๆมอมมากๆแล้ววันนี้ก็ถือโอกาสเอารถมาล้างแล้วก็รีบเอามาถ่ายแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูรถกันนะครับโอเคหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังว่าตอนนี้รถทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับโอเคแน่นอนนะครับหลังจากที่เราคุยกันไปสิ่งที่ผมติดตั้งลงไปตอนนี้อยู่ในรถเรียบร้อยบอกเลยว่าชอบมากหล่อมากๆไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับ H-drive Euro Spec เมื่ออยู่ในเจ้า G20 330i แล้วเนี่ยนะขับขี่ดีมากๆ Feeling เยี่ยมผมบอกเลยว่าคุณภาพมันเกินราคาจริงๆนะครับในย่านความเร็วต่ำก็ไม่กระด้างแล้วในย่านความเร็วสูงก็หนึบ firm แน่นใครที่มองหาโช้ค strut ดีๆสักชุดหนึ่งนะครับอยากจะจัดทรงสวยๆงบประมาณตั้งไว้ไม่สูงมาก H-drive Euro Spec บอกเลยว่าสุดยอดใช้ดีมากๆนะครับส่วนที่ราคาของมันอยู่แค่ 35,000 บาทเท่านั้นส่วนล้อนะครับ BC Forged นะครับชุดนี้เราจัดทรง fitment แบบสวยๆ เป๊ะๆเลยใครที่สนใจล้อ BC Forged หรือจะเป็นล้อที่ใส่ BMW G20 นะครับคุณมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ทักมาคุยกันนะครับผมมีคำแนะนำดีๆให้เกี่ยวกับเรื่องล้อเรื่องยางคุณจะได้สินค้าแล้วก็ล้อสวยๆคุณภาพดีๆในงบประมาณที่คุณจ่ายไว้นะครับส่วนทางด้านหน้าเนี่ยเรามีการเสริมเติมแต่งนะครับด้วยชุดกระจังหน้านะครับที่เป็นกระจังหน้า Diamond Grille ตัวนี้จริงๆบอกเลยว่า ผมเนี่ยลังเลมันมีหลายสีมากๆนะครับมีสีดำอันนี้จะเป็นออกแนวแบบ matte อลูมิเนียมแบบโทนออกด้านๆหน่อยนะครับผมว่ามันก็สวยดีแล้วก็มีสีดำที่เป็นกระจังหน้าแบบ M Performance ซึ่ง ดูแล้วก็ตัดสินใจอยู่แป๊บหนึ่งก็เลือกใช้เป็นกระจังหน้าแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมมองว่ามันมีความสปอร์ตและมีความหรูอยู่ในตัวก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้ส่วนใครที่สนใจตัวกระจังหน้าเราก็มีสินค้าพร้อมติดตั้งให้เพื่อนๆสามารถแวะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าแท้หรือกระจังหน้างานเทียบเราก็มีนะครับแท้เนี่ยอยู่ใน rate ราคาแตะหมื่นนะครับสำหรับลักษณะนี้ส่วนงานเทียบเนี่ยอยู่ราคาประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ส่วนลิ้นรอบคัน M Performance ชิ้นงาน pure carbon บอกเลยว่าแนบใสแล้วก็ลงตัวสุดๆงานของเราเป็นงานคาร์บอนที่ผลิตในไทยนะครับไม่ได้เป็นงานจีนนำเข้านะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความลงตัวเรื่องความใสผมการันตีเลยนะครับลองดูนะฮะให้กล้องพาดูนะครับ diffuser หลังเนี่ยนะครับเป็น pure carbon นะครับแล้วก็ปลายท่อผมเปลี่ยนเป็น ปลายท่อ M340i นะครับส่วนวิงหลังเนี่ยจริงๆที่ร้านมีหลายทรงมากๆตอนนี้ก็เลือกใช้เป็นวิงหลังทรง M Performance ก่อนนะครับแล้วก็แน่นอนครับชุดแต่งของแต่ง BMW Series 3 เราจะพยายามที่จะหาแบบเพิ่มเติมหรือเพื่อนๆที่อยากได้แบบอื่นนะครับแน่นอนอดใจรออีกนิดนะครับผมกำลังปั้นชิ้นงานที่เป็นเฉพาะตัวของ Racespec อยากให้เพื่อนๆได้ชุดแต่งที่มีความสวยลงตัวไม่เลอะไม่รกจนเกินไปนะครับสุดท้ายนี้เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปส่งงานอีกรอบนึงแล้วพามาดูรถของผมที่ผมบอกเลยว่าเป็น BMW Series 3 คันแรกในชีวิตแล้วก็ผมแหมชื่นชอบมากๆไม่ว่าจะเป็น feeling การขับขี่ไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งไม่ว่าจะเป็นความประหยัดน้ำมันไม่ว่าจะเป็นภาพลักษณ์ของมันที่ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็ถูกใจผมซะเหลือเกินนะครับชื่นชอบคลิปนี้เหมือนเดิมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆสาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับและแน่นอนนะครับเพื่อนๆที่อยากแต่งรถแวะมาคุยกันคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ขอบคุณครับ
Hey.